วันนี้น้องใบบัวมาทำอะไรคะ
ผสมแป้ง
ผสมแป้ง วันนี้เราจะทำขนมอะไรดีนะ เขียวๆแบบนี้ น้องใบบัวเคยทานขนมต้มไหมคะ
เย้
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงขนมต้ม ขนมต้มรสชาติเป็นยังไงคะ
nine
หวานหวานเหรอคะ
เย้
เคยกินที่ไหนคะ เคยกินที่ไหนหรือเปล่า แม่เรามาทำกันเลยดีกว่านะ Let's go ให้แบนกว่านี้อีกนิดนึงลูก
มันไม่ทำ
ค่ะ
นี่ มันไม่ทำนี่
เดี๋ยวจะใส่ในนี้ใส่ในนี้ โอเค thank you
ชอบจริง
ใช้ช้อน ยังร้อนอยู่นะคะ ลูกไม่เอามะพร้าวเหรอคะ ร้อนอยู่นะคะ
มาไม่
ย้ำลืมหนัก
มาไม่จะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก Good ถ้า good ต้องทำยังไงนะ Good <laughs> Very good.